สวัสดีครับ พบกับผมช้างมาตังคะนะครับ เช่นเคย มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านที่ ชอบปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้เดินสำรวจทุเรียนในช่วง หน้าฝนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทิ้งช่วงไป มีทุเรียนต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนเล็ก เดินมาแล้วก็เจอ ใบไหม้นะครับ อาการก็ จุด ดำ นี่ครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ดูดีๆดูใกล้ๆนะครับ ไม่เห็นนะ อยากให้เห็นนะครับนี่ครับ เห็นกลุ่มสปอร์นะครับที่สะท้อนแสง เป็นกลุ่มสปอร์เล็กๆครับเป็นขุยสีเทาๆตรงแผล ที่เข้าทำลาย แผลจุดไหม้นี้นะครับ นี่คือ เชื้อรานะครับ จะชอบมาในช่วงความชื้นสัมผัสสูงฝนตกครับ แล้วหลังจากนั้นมีแดด เป็น สภาวะอากาศที่เชื้อราชอบนะครับ จะเข้าทำลายใบทุเรียนของเรา นี่แหละครับคือโรคแอนแทรคโนส ตอนเช้าก็เดินสำรวจนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งกำลังแตกยอด ไม่เจอครับต้นนี้ ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราไม่เดินสำรวจตอนเช้านะครับ เราก็จะไม่เจอ จนกว่าแผลมันจะลุกลาม แล้วทีนี้เรามาเดินก็จะผิดสังเกตละ บางครั้งถ้าเราปล่อยหนักๆนะครับ ใบที่เป็นโรคก็จะร่วง ยิ่งทุเรียนเล็กนะครับ มีใบน้อยยิ่งเจริญเติบโตช้านะครับ ต้นนี้น่าจะมีความชื้นมีร่ม เพราะว่าอยู่ใกล้ ต้นกล้วย อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคก็ได้ครับ เพราะว่า ใบกล้วย เนี่ยครับ ในช่วง ตอนเย็น ตอนกลางคืนนะครับน้ำค้าง ที่ไหลลงจากใบกล้วย อาจจะทำให้เป็นแหล่ง สะสมโรค นะครับ วิธีการรักษานะครับ ยาพื้นฐานทั่วไปกำจัดเชื้อรา แบบสัมผัสตายนะครับ เวลาเราพ่นแล้วตัวยาสัมผัสกับ โรค ก็จะทำให้โรคตาย นั่นก็คือคาร์เบนดาซิมนะครับ และก็อีกตัวหนึ่ง คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับ ก็สามารถรักษาได้ นี่แหละครับ ปัญหาของทุเรียน ยิ่งถ้าทุเรียนเล็ก มีอาการขาดจุลธาตุด้วยนะครับ นี่เนี่ยยิ่งใบนี้ครับ ขาดธาตุเหล็ก ก็จะทำให้ทุเรียน ยิ่งอ่อนแอต่อโรค นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ